สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาท แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดและราคาการติดต่อนะครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนสมเด็จพระศรีนครินทร์ สายบรมราชชนนีนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จย่านะครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายครับ ด้านข้างก็จะเป็นเฟืองขีดเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ จะมี5ขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นกันรอบวงเหรียญเลยนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเขียน100 ปี วันคล้ายพระราชสมภพนะครับ10 บาทครับ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2543 ประเทศไทย ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะเป็นดอกบัวนะครับ รูปดอกบัวแล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นสอเสือนะครับ เป็นสอเสือ ส่วนเลข0กับบอใบไม้สระอาตรงนี้ครับ จะอยู่ด้านในครับ แบบนี้นะครับ เศียรตรงนะครับ เป็นพระเศียรตรง รับซื้อเหรียญละ700 บาทนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญละ700 บาท เดี๋ยวผมจะให้ ID Line อยู่ท้ายคลิปนะครับ แบบนี้นะครับพลิกครับ ย้ำนะครับ เหรียญละ700 บาท แบบนี้นะครับ ID Line ท้ายคลิปเลยนะครับ ส่งรูปมาว่าประเมินราคาครับถ้าสภาพประมาณนี้นะครับ700สภาพประมาณนี้